ดวงชะตาแห่งมหาราศีสิงห์ในสัสิธรเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นี้ เป็นดวงจรที่มีความเคลื่อนไหวอันเข้มข้น บางช่วงสงบนิ่งดังสายน้ำในเหมัน บางขณะก็วูบไหวดังไฟเพลิงในลมร้อน ท่านผู้เกิดในราศีสิงห์อันมีสัญลักษณ์คือราชสีห์ผู้ทรงอำนาจ ย่อมต้องตั้งมั่นในจิต และมิหวั่นไหวในฤดูแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพฤหัสบดีกำลังมีบทบาทกระทบเรือนชะตา จึงจะขอเจาะลึกเป็นแต่ละด้านให้ท่านได้สดับโดยละเอียดดังนี้ ในด้านกิจการงาน เห็นว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งต้นใหม่ หรือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายใน ไม่ว่าจะเป็นผู้ทำงานราชการ เอกชน หรือกิจการของตนเอง ล้วนต้องมีความมุกมานะ กล้าที่จะยกเลิกสิ่งที่ไม่ก่อเกิดประโยชน์ แล้วตั้งตาเดินหน้าในแนวทางใหม่ ดาวเสาร์ที่เข้าเรือนอริ ให้คุณในเชิงวางรากฐาน ท่านที่กล้าเปลี่ยนแปลงจะพบผลดีภายภาคหน้า ท่านที่ขลาดกลัวจะอยู่ในความอึดอัดไม่ราบรื่น จงอย่ากลัวการขยับขยาย เพราะจะมีผู้ใหญ่เห็นความสามารถและเปิดโอกาสอันประเสริฐ ด้านการเงินนั้น แม้มิได้สะพัดหวือหวาเป็นคลื่นคลั่ง แต่ก็มิถึงกับฝืดเคือง ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในตำแหน่งโชคลาภส่งผมให้มีรายรับจากทางอ้อม บ้างได้ทรัพย์เพราะบารมีผู้ใหญ่ บ้างมีลาภลอยแบบไม่คาดฝัน เงินเก่าที่ติดขัดจะคลี่คลายเป็นลำดับ แต่มีข้อควรระวังคืออย่าใจอ่อนให้ใครหยิบยืมในระยะนี้ เพราะดาวอังคารในเรือนศัตรูอาจทำให้เสียรู้ผู้คน ปลายเดือนดาวการเงินเคลื่อนดี อาจมีโอกาสจับสลากชนะ หรือมีผู้หยิบยื่นทรัพย์แบบไม่ต้องไขว่คว้า ในด้านความรัก ผู้ที่มีคู่ครองแล้วจะต้องหมั่นประคับประคองจิตใจ อย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง เพราะดาวอาทิตย์ที่เรืองแรงอาจทำให้คำพูดกลายเป็นเพลิง ท่านที่ประคองด้วยใจเย็นจะพบความอบอุ่นกลับมาเป็นทวี ส่วนผู้ยังโสดจะมีคนเข้ามาพูดคุยหยอกเย้า แต่ให้ใช้ปัญญาตรวจสอบพื้นฐาน เพราะบางคนดูดีแต่ภายนอก บางคนมาเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่เพื่อรักจริง ควรปล่อยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ด้านสุขภาพนั้นยังพอประคองได้ในภาพรวม ทว่าไอระวังโรคที่เกี่ยวกับกระดูก ข้อ หรืออาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อโดยเฉพาะช่วงบ่า หลัง ไหล่ และต้นคอ รวมถึงอาการเครียดสะสมเพราะภาระงานและแรงกดดันทางจิตใจ ให้หาเวลาไปยังสถานที่ธรรมชาติ ชะล้างจิตใจด้วยความสงบ หรือออกกำลังกายเบาๆอย่างโยคะ เดินช้า หรือการหายใจลึกอย่างมีสติจะช่วยทุเลาได้ โชคลาภประจำเดือนนี้มาจากสถานที่อันมีมงคลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาทิเช่นหลวงพ่อทันใจ วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ หรือหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา หากมีโอกาสควรไปกราบไหว้ ขอพรด้วยใจบริสุทธิ์ ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาว่า อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะชาลีติ 9 จบ แล้วอธิษฐานสิ่งที่ต้องการด้วยถ้อยคำของตนเอง เลขมงคลที่ควรพิจารณาในเดือนนี้ได้แก่ 09 19 38 73 และ 89 โดยเฉพาะเลขที่มีพลังผูกกับอักษรกลางและอักษรไฟคือ 9 กับ 3 ให้เน้นเป็นพิเศษ ควรพิจารณาหาเลขจากทะเบียนรถที่พบบ่อย ใบเสร็จเก่า หรือป้ายสถานที่ที่บังเอิญผ่านตา เพราะมีโอกาสพาโชคลาภมาแบบไม่รู้ตัว เคล็ดลับเสริมดวงของท่านในเดือนนี้คือ การถวายเทียนหรือหลอดไฟแก่พระพุทธรูป หรือวัดที่ท่านเคารพ เพื่อเปิดทางแสงสว่างแห่งปัญญา จุดประทีปในใจให้ไม่หลงทาง การนำน้ำสะอาดใส่ขันเงินตั้งกลางแจ้งในวันพฤหัสบดี แล้วตั้งจิตสวดบทพาหุงมหากาให้ครบ 9 จบ จะช่วยชำระพลังร้ายออกจากเรือนชะตา และเปิดทางแห่งโชคลาภบารมีให้เดินสะดวกยิ่งขึ้น ส่วนไม้เซ็ตชีวิตสำหรับชาวสิงห์ในเดือนนี้ ควรตั้งมั่นด้วยจิตแห่งความอ่อนโยนในความมั่นคง คือแม้จะเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ แต่ต้องรู้จักลดเสียงเพื่อฟังผู้อื่น รู้จักยืดหยุ่นดังต้นไผ่ในพายุมิใช่แข็งกร้าวจนหักกลาง คำว่าจงทำงานให้หนักกว่าคำพูด และให้หัวใจใหญ่กว่าความกลัว คือประโยคที่ควรยึดไว้ในช่วงนี้ ขอให้ดวงจิตของท่านดำรงอยู่ในความมั่นคงดังราชสีห์แห่งป่าใหญ่ มีกำลังใจประหนึ่งพระอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ในทุกรุ่งอรุณ ขอให้ทุกย่างก้าวของท่านในเดือนนี้นำพาซึ่งความเจริญ ร่ำรวย มั่นคง มีชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง เทอญ
ลักษณะนิสัยใจคอแห่งผู้เกิดในราศีสิงห์นั้น เปรียบดั่งราชสีห์อันเป็นเจ้าแห่งไพรพฤกษา ผู้มีทั้งสง่าราศี ความองอาจ ความภาคภูมิในตน และจิตใจอันสูงส่ง แม้จะมีเปลวเพลิงแห่งธาตุไฟ เป็นธาตุประจำกาย แต่ก็มิใช่เพลิงที่เผาไหม้ทำลาย หากเป็นเพลิงแห่งพลังสร้างสรรค์ ความกล้าหาญ และการปกป้องคุ้มครอง คนที่เกิดในราศีนี้ มักเป็นผู้ที่ถือเกียรติ ศักดิ์ศรี และความมั่นคงในตนเองเป็นสำคัญ ยากนักที่ใครจะเห็นเขาอ่อนแอหรือลังเลใจ เพราะธรรมชาติภายในมักผลักดันให้เขาเดินหน้า กล้าเผชิญ กล้าตัดสินใจ และมักจะยืนหยัดอยู่กับความจริงใจ ใจของคนราศีสิงห์นั้น ใหญ่และเปิดกว้างดั่งท้องฟ้ากว้างไกล เป็นผู้ที่รักศักดิ์ศรี แต่ไม่ใช่ผู้ถือทิฐิร้าย เป็นผู้นำโดยธรรมชาติ ชอบแนะนำ สนับสนุน และยืนอยู่ข้างหลังผู้ที่อ่อนแอกว่า หรือผู้ที่ขาดความมั่นใจ บางครั้งจิตใจของเขาอาจดูแข็ง แต่แท้จริงแล้วภายในเปี่ยมด้วยความเมตตา มักมีอารมณ์ขัน รักในการหยอกเย้า และชอบสร้างบรรยากาศให้ผู้คนรอบข้างยิ้มได้ หากพิจารณาให้ลึกอีกขั้น จะพบว่าคนราศีสิงห์มีสองภาคในดวงจิต ด้านหนึ่งคือ แสงแห่งความมั่นใจ ที่เปล่งประกายดั่งดวงอาทิตย์ เป็นตัวตนที่เดินหน้า กล้าแสดงออก มีความกล้าตัดสินใจสูง อีกด้านหนึ่งคือเงาแห่งความเปราะบาง ที่ซ่อนอยู่ในห้องลับแห่งใจ มักเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ความวิตกว่าจะถูกมองข้าม หรือความไม่มั่นใจในสายตาผู้อื่น หากได้รับการเยียวยาด้วยความรัก ความเข้าใจ และการยอมรับโดยไม่ตัดสิน คนราศีนี้จะเปิดใจได้อย่างแท้จริง และมอบความภักดีอย่างลึกซึ้งตอบแทน อีกทั้งยังเป็นผู้ที่ให้ความสำคัญกับคำพูด และการกระทำอย่างตรงไปตรงมา มักไม่ชอบการเสแสร้ง หรือความลับที่ปิดบังนานเกินควร หากได้รักใคร จะรักอย่างเปิดเผย ชัดเจน และซื่อตรงสุดหัวใจ แต่หากถูกหักหลังหรือหลอกลวง จะยากที่จะให้อภัยง่ายดายนัก เพราะเขามิใช่ผู้ลืมเจ็บได้เร็ว แม้ไม่กล่าวโทษต่อหน้า แต่จะเงียบหายไปอย่างภูมิฐาน ในหมู่มวลชน คนราศีสิงห์มักเป็นดั่งแสงไฟ ที่ผู้คนหันมามอง มักมีบุคลิกสง่า พูดจามั่นใจ จับใจคนได้ง่าย และด้วยแรงดึงดูดทางธรรมชาติ บ่อยครั้งที่ผู้อื่นไว้วางใจ หรือยกย่องเขาให้เป็นผู้นำโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ความกล้าจนเกินขอบเขต อาจกลายเป็นความดื้อดึง ความมั่นใจจนล้น อาจกลายเป็นอัตตา หากผู้ที่เกิดในราศีนี้ รู้จักถอยหนึ่งก้าวยอมฟังเสียงผู้อื่น และเปิดใจให้ความอ่อนโยนได้บ้าง เขาจะกลายเป็นผู้นำที่ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังเปี่ยมด้วยเสน่ห์และเป็นที่รักของทุกผู้ทุกนาม สุดท้าย คนราศีสิงห์เปรียบเสมือนพระอาทิตย์ที่ไม่มีวันดับ แม้บางวันอาจถูกเมฆหมอกบัง แต่อีกไม่นานก็จะสาดแสงอันเรืองรองอีกครั้ง เป็นผู้ที่เมื่อมั่นใจในตน และเดินบนเส้นทางแห่งธรรม ก็จะรุ่งเรืองทั้งโลกภายนอกและภายในอย่างแท้จริง จงจดจำไว้เถิดว่า ท่านผู้เกิดภายใต้ราศีสิงห์นั้น คือผู้ถูกกำหนดให้เป็นผู้นำด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยอำนาจ และเมื่อหัวใจนั้นเปี่ยมด้วยแสงสว่างแห่งความกรุณา โลกทั้งใบจะหมุนรอบตัวท่านด้วยความยินดีอย่างไม่มีประมาณ
ตลอดเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นี้สำหรับผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ แม้ดวงชะตาโดยรวมจะเปล่งประกายด้วยพลังของดาวพฤหัสบดี และอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างแห่งโอกาส แต่ใช่ว่าทุกสิ่งจะราบลื่น ปราศจากเงาทาบ เช่นเดียวกับพระอาทิตย์ที่แม้ส่องแสงแรงกล้า ยามเที่ยงก็ยังทอดเงาลงสู่พื้นแผ่นดิน ฉะนั้นจึงขอเจาะลึกในด้านที่ท่านควรระมัดระวัง และวิธีป้องกันอย่างถี่ถ้วนดังต่อไปนี้ 1. เรื่องของวาจาและอารมณ์เป็นประเด็นใหญ่ที่พึงตระหนัก ด้วยดาวอังคาร ซึ่งหมายถึงความหุนหันพลันแล่น และพลังแห่งอารมณ์ เคลื่อนเข้าทับเรือนวินาศและเรือนสหัชชะ หมายถึงมิตร คนรอบข้าง การเจรจา ประกอบกับอิทธิพลของดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีสิงห์เอง ยังมีแสงแรงเกินพอดีในบางช่วงทำให้คำพูดของท่านอาจแปรเปลี่ยนเป็นเพลิงลุกลามโดยไม่ตั้งใจ มีโอกาสเกิดปากเสียงกับผู้ใหญ่ เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คนใกล้ชิด ท่านอาจพูดด้วยเจตนาดี แต่ผู้ฟังอาจรับด้วยเจตนาผิด โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนไปจนถึง 25 ควรระวังถ้อยคำเหมือนพึงระวังมีด แม้มิได้แทงก็อาจบาด วิธีรับมือคือ ก่อนเจรจาสำคัญใด จงตั้งจิตด้วยสติ ถ้าเป็นไปได้ให้เลี่ยงการพูดในยามใจร้อน และควรหมั่นสวดมนต์บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พร้อมพิจารณาอานาปานสติ หรือลมหายใจเข้าออกอย่างน้อยวันละ 5 นาที เพื่อเย็นจิตก่อนการพูดหรือการตัดสินใจใด ๆ หากเกิดเหตุไม่เข้าใจกันแล้ว อย่าด่วนโต้แย้ง แต่ให้ใช้การนิ่งเป็นเกราะป้องกัน พอพ้นวันไป จิตใจทั้งสองฝ่ายจะเย็นลง แล้วการพูดคุยใหม่จึงจะเห็นผล 2. ความตึงเครียดในงานและสุขภาพจากการแบกรับภาระเกินตัว เนื่องด้วยเดือนนี้ ดาวเสาร์อันหมายถึงความรับผิดชอบ และดาวมฤตยู ซึ่งหมายถึงความเปลี่ยนแปลงที่ควบคุมมิได้ ต่างจรเข้าทับเรือนอริของท่านโดยตรงทำให้ต้องเผชิญกับแรงกดดันในงาน หน้าที่หรือความคาดหวังจากผู้อื่น แม้จิตใจอยากทำเต็มกำลัง แต่ร่างกายอาจเริ่มส่งสัญญาณเตือน เช่น อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ หรืออาการหลับไม่สนิท กลางวันเบลอ กลางคืนคิดไม่หยุด มีโอกาสเป็นสาเหตุของโรคเครียดสะสมโดยไม่รู้ตัว
วิธีรับมือคือ ท่านควรบริหารพลังชีวิตอย่างมีสติ อย่าปล่อยให้ความเก่งกล้าทำให้ท่านแบกรับทุกสิ่งเพียงลำพัง ให้รู้จักแบ่งภาระและพักอย่างมีคุณภาพ หากเป็นไปได้ จงใช้เวลาสักหนึ่งวันในสัปดาห์ ปิดโทรศัพท์ หลีกหนีความวุ่นวาย แล้วออกไปยังที่ธรรมชาติ ไม่ต้องหรูหรา เพียงสวนใกล้บ้านก็พอ หากยังไม่สามารถไปไหนได้ ให้มันเปิดเสียงสวดมนต์ เช่น พระคาถาชินบัญชร หรือมหากรุณาธารณีสูตร ฟังระหว่างทำงาน เพื่อปลดพลังลบโดยไม่รู้ตัว 3. ระวังภัยจากคนใกล้ชิดที่แฝงความริษยา แม้ท่านจะเป็นผู้มีจิตใจกว้างใหญ่ ใจนักเลง ให้อภัยเก่ง แต่ในเดือนนี้ดาวเกตเดินสวนเข้าเรือนศัตรูทำให้ผู้คนบางกลุ่มที่เคยร่วมงานร่วมใจ อาจเริ่มเผยความอิจฉา หรือวางตัวเป็นมิตร แต่แท้จริงประสงค์ร้าย มีโอกาสถูกซุบซิบนินทา ถูกใส่ร้ายลับหลัง หรือโยนความผิดมาให้แบก วิธีรับมือคือ จงวางตนให้เสมือนดอกบัวในตม ไม่ขุ่นมัวตามน้ำ แต่ไม่หยิ่งในความสะอาดของตนเอง ทำงานให้ชัด เจตนาให้บริสุทธิ์ แล้วความจริงจะปกป้องท่านเอง มันสวดบทคาถาหลวงพ่อโอภาสี หรือบูชาพระปางมารวิชัยในวันอังคาร เพื่อขอพลังสติปัญญาให้รู้เท่าทันภัยที่แฝงมาในรูปมิตร สรุปแล้วสิ่งที่น่าเป็นห่วงในเดือนนี้ได้แก่ 1. ความขัดแย้งจากคำพูดและอารมณ์ที่แรงเกินพอดี 2. สุขภาพกายใจที่อาจทรุดลงเพราะความเครียดสะสม 3. ศัตรูซ่อนเร้นในมิตรภาพ หรือความอิจฉาที่มาแบบเงียบๆ แต่ถึงกระนั้น ราศีสิงห์ก็มิใช่ผู้ที่จะพ่ายแพ้ต่อเคราะห์คำอย่างง่าย หากรู้ทันก็เท่ากับชนะไปครึ่งหนึ่งแล้ว เมื่อท่านใช้พลังแห่งปัญญา ความนิ่ง และความหนักแน่นเป็นเกราะป้องกัน ท่านจะสามารถผ่านพ้นทุกคลื่นลมอย่างงดงาม ขอให้ความสว่างแห่งปัญญานำพาท่านให้เดินผ่านเงามืดได้อย่างมั่นคง ขอให้พระไตรสรณาคมเป็นที่พึ่ง ขอให้ชีวิตท่านเต็มเปี่ยมด้วยความหมายดั่งตะวันในวันฟ้าเปิดเทิน
เมื่อดวงดาวแห่งเดือนกรกฎาคม 2568 ได้ขับเคลื่อนผ่านฟากฟ้า ชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์ก็เคลื่อนคล้อยตามอย่างวิจิตรบรรจง ดั่งภาพเขียนฝีมือเทพ ยามพินิจโดยละเอียดจากบทคำทำนายที่ได้กล่าวมาแต่เบื้องต้น ท่านจะเห็นว่าช่วงเวลานี้คือช่วงเปลี่ยนผ่านของแรงบันดาลใจ ความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ที่รอให้ท่านได้ก้าวไปคว้า
ท่านได้รับคำเตือนถึงการระวังอารมณ์คำพูด และคนใกล้ตัวที่ไม่ได้มีใจจริง พร้อมทั้งคำแนะนำในการรักษาสุขภาพกายใจให้สมดุล ดวงแห่งการงานเปิดทางให้ผู้กล้าเดินหน้า ดวงการเงินให้โชคแบบลับๆ ดวงความรักมีแง่มุมให้เรียนรู้และเยียวยา ส่วนโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พร้อมหลังมาเมื่อใจท่านตั้งมั่นด้วยศรัทธาบริสุทธิ์ และจากการดูดวงในวันนี้ สิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงการรู้ว่าอะไรจะเกิด แต่คือการรู้ว่าตนควรปรับตัวอย่างไร ให้เหมาะกับสภาพแห่งกรรม และดวงจรแห่งตนเอง เพราะดวงชะตานั้นเปรียบได้กับแผนที่ แต่ผู้เดินทางย่อมต้องใช้ปัญญาและพลังใจในการเลือกเส้นทาง การฟังดวงคือการฟังเสียงจากเบื้องบน และการกลับมาทบทวนเสียงเบาๆในจิตของตนเอง การดูดวงไม่ใช่เพื่อหวังเพียงโชคลาภแต่คือการเตรียมตนให้พร้อมรับทั้งสุขและเคราะห์ด้วยใจที่มั่นคง และเหนือสิ่งใด การดูดวงที่ดีจะทำให้ท่านรู้จักตนอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ข้าขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย เทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลจักรวาล จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ จงมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน จงร่ำรวยเงินทอง เงินมากอง ทองมาเกย จงมีโชคลาภวาสนา สมหวังดังหวังทุกประการ จงร่ำรวยความสุขมากกว่าที่เคย ยิ่งยิ่งขึ้นไป หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ เป็นแสงสว่างในช่วงเวลาที่ท่านกำลังสับสน หรือเป็นแรงใจในยามที่ท่านอ่อนล้า ขอได้โปรดเมตตากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ เช่นนี้ต่อไป พบกันใหม่ในคำทำนายถัดไป ด้วยรักและแสงแห่งปัญญา จากใจผู้พยากรณ์